ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาที่ ตลาด ฐาน นนท์นะครับ แล้วก็ได้เจอกับคุณสุภชัย โดยความตั้งใจจริงว่าประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นั้นจะเป็นอย่างไร เมื่อเราใช้สารเสริมประสิทธิภาพ ชื่อเจ็ตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้เรามา เปิดฝาห้องเครื่องของรถยนต์แล้ว คุณสุภชัยเราใช้รถคันนี้มากี่ปีแล้วครับ
คันนี้มันรถผมเขาเหมือนกับให้มาครับพี่เขยครับให้มานะครับ
เออ อ๋อ
แล้วก็เขาติดตั้งเปลี่ยนเครื่องใหม่
ครับ
เขาใช้เมื่อก่อนเดิมทีเป็นเครื่องของเป็นเครื่องดีเซล
โอ้
นะครับมาเปลี่ยนเป็นเครื่อง ไอ V6 เครื่องเบนซินนะครับ
โอ้ V6
นะครับหกสูบ
V6 เรื่องน้ำมันเนี่ยหายห่วงเลย
หกสูบนะครับแล้วเขาก็ติดตั้งแก๊สมาด้วยแต่ว่าแก๊สไม่ค่อยได้ใช้ครับใช้น้ำมันอย่างเดียว
ใช่ ใช่ ครับ
นะครับ ก็น่าจะน้ำมันหายห่วงเหมือนกัน
โอเคโอเคถ้า
นะครับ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 
V6 แน่นอน
อ่า
เริ่มต้นตรงนี้คุณสุภชัยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เราหน่อย แล้วก็
ครับ
ฟังเสียงนะครับ
ครับผม
ว่าเสียงเป็นยังไง โอเค
โอเค
ระดับเสียงเป็นอย่างนี้นะครับ ครับใช่ครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย
อ้าว ปิดเครื่องไหมฮะ
ดับเครื่องครับ ดับเครื่อง ยังไม่เติมเปิดฝานี้เลยครับ เมื่อกี้คุณสุภชัยถามว่าเราจะลงในห้องเกียร์ดีไหมแต่ว่าตามจริงแล้วควรจะเพราะตัวนี้ใช้น้ำมันเครื่อง
มีกุญแจรถนะ
กี่ลิตรครับ คุณสุภชัย
เออ ผมจำไม่ได้แล้วตัวนี้ว่า
น่าจะ5 ลิตร
เออ
5 ลิตรเราใช้60 ml ได้ครับ
ถ้าเกิดเป็นรถบรรทุกรถใหญ่ๆนะใช้120 ml
อ๋อเอาละครับ ใส่ได้เลย
ใส่หมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับใส่หมดเลยครับ
ใส่เลยครับ พูดอะไรได้หมดเพราะเราตัดต่อได้
ครับ เอาละครับ ตอนนี้เรา เติมสาร เพิ่มประสิทธิภาพเจ็ตจากอเมริกา
สารเคลือบผิวโลหะภายในเครื่องยนต์เจ็ต
อ๋อ
สารเคลือบผิวโลหะภายในเครื่องยนต์
ใช่ใช่ใช่แล้วทำให้รถมันมีพลังเกิดขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมัน
เอาไว้ถึงหยดสุดท้ายเลยนะ
หยดสุดท้ายครับ เอาละจากนั้นปิดฝาครับ แล้วก็ สตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่ง เอาละ โอเค
เร่งนี้อ่ะ
สังเกตก่อนเนี่ยมันเบาลงนะ
อ่าฮะ
เสียงเร่งเครื่องครับเร่งเครื่อง เบิ้ลน้ำมันครับ โอเค ฟังเสียงของเครื่องยนต์นะครับ น้องต้นสังเกตนะ เสียงมันจะเบาลงกว่าเดิมครับ แล้วก็ตามจริงแล้วคุณสุภชัยจะต้อง ขับรถตะเวนเนี่ยเราสักรอบหนึ่งแล้วจะรู้เลยว่าอัตราเร่งมันจะต่างไปจากเดิม
ส่วนนี้อยู่ได้นานไหมครับอาจารย์
นานครับจนกว่าเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่
ของอเมริกา
ครับ
รถยังไม่